ณะสรภัญญะน้องใหม่ขวัญใจหมู่ที่สองด้วยครับผม
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ความเจริญมาถึงแล้วการไปมากก็แตกต่าง บ่ได้ย่างที่สมัยแต่กี้เดี๋ยวนี้อยากเปลี่ยนแปลง ความสดใสซองแก่งคนวิ่งแข่งกันหา อาศัยพาหนะแล่นแข่งกันหาเงินก่อน ถึงยามนอนมาท่านถึงหกทุ่มลุกปกหัวหนึ่งไข่เจ้าเอิ้นพอลุกขึ้นหนึ่งเข่าย่ามมือเศร้าก่อนใกล้ขันพี่น้องเอ้ยสองหนึ่งเป็นสอง สองสองเป็นสี่ไม่ยอฝีสองสี่เป็นแปด นั่งตากแดดสองแปดสิบหก สารพันผมดกสองหกสิบสอง หูเป็นน้องสองสองเป็นสี่สี่บวกสี่คนน้อยจะออกมา พบกับผู้ที่สองกันเลยครับ
เรียนนายสายตาพนมแก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้ว นายสุริยาทุมชาติ กำนันตำบลสระแก้ว คณะบริหาร คณะผู้นำ คณะกรรมการ แขกผู้มีเกียรติ และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลสระแก้ว ที่เคารพทุกๆท่าน สิบนิ้วยกไส้เก่า เหนือเกตนอเกษา ขอขมาคารวะ ภูมิสถานในวันนี้ แม่ธรณีมาปกป้อง หมู่ที่สองขอลงแข็ง ขอให้สมมาตรแมง ใจตั้งปรารถนา ผู้ใหญ่ศรีลาเตรียมพร้อม ทั้งผู้ซอยน้อทั้งสอง วิทยาลลิตา มาซอยกันในวันนี้อปดทวีพร้อมทั้งชาวบ้าน ร่วมพลังครั้งยิ่งใหญ่ ขอกำลังใจจากทุกท่าน ในวันนี้ครูสุพล วันนี้พวกดิฉันคณะสรภัญญะ น้องใหม่ขวัญใจหมู่สอง จะมาขับร้องสรภัญญะสี่กลอน หนึ่งกลอนบูชาพระรัตนตรัย สองกลอนสรพันธ์ทำนองอีสาน กลอนส่งใจถึงชายแดน สามกลอนพระคุณแม่ สี่กลอนลา ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วจ้า
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มาลาพวงดอกไม้ มาลา พวงดอกไม้ เอาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ ขอบูชาคุณพระพุทธที่ได้ตรัสรู้มา มาลาพวงดอกไม้ มาลา พวงดอกไม้ เอาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม ขอบูชาคุณพระธรรมที่ได้นำบำเพ็ญมา มาลาพวงดอกไม้ มาลา พวงดอกไม้ เอาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ ขอบูชาคุณพระสงฆ์ที่ได้ทรงพระวินัย ข้าขอ พระนบน้อม ข้า ขอ พระนบน้อมพร้อมทั้งครู ผู้มีคุณ ขอจงนำบุญแก้ว ขอจงนำบุญแก้วแพวกข้า ทั้งหลายเถิด โอ้ยเอ้ยฟ้าเคืองดินหง แสงอรุณรุ่งพุ่นเอ้ย ทหารกราผู้เอ่ย ยามเฝ้าแนวเขตชายแดน บ้านเฮาอยู่เย็นเอ่ย เพราะเจ้าคอยเฝ้าปกปัก หากบ้านหากเมืองนา คุ้มครองไทยเราไว้เอ่ย ลมหนาวพัดบุกมา ไป ยาคา ไว้ตามดง ใจทานดวดไฟห่วง มันคงดังหินภูผา แม่เฮาคอยห่วงหา น้ำตาไหล นองอาบแก้ม ยกมือไหว้ขอแทม คุณพระคุ้มครองลูกแม่ ขอยายเว้าให้ฟัง ว่า ทหาร คือเสาหลัก สู่เหือ สู่บ่พัก ปกปักบ้านเมืองของเรา เสียงปืนฮ้องดัง ไกล ก็ กังวานทั่วแผ่นฟ้า แต่ใจ ท่านบ่ลา อยู่เพื่อพื้นแผ่นดินเฮา น้องน้อยอยู่แนวหลัง คอยหักห่วงคิดฮอดบ้าน ส่งแรงใจบ่ขาด บาดหวนคืนสู่บ้านเฮา ต้นข้าวในทุ่งนา กำลังงามเขียวขจี คือดังใจหมู่ทหาร ยิ้มเต็มด้วยแรงศรัทธา แสงดาวบนท้องฟ้า ท้องแสงนำทางฮีโร่ คือเกียรติคือศักดิ์ศรี ให้คนไทยหูแท้เอ่ย ต้องอยู่แนวหลังคอย ส่งแรงใจ ให้พี่ทหาร พระคุณของแผ่นดินไทย ไม่สูญสิ้นตลอดกาล โอ้ยเอ้ยคำว่าอวยพร ฝากแทนดอกไม้งาม ทหารไทยผู้เก่งกล้า ขอขอบคุ ชั่วชีพเอ่ย เดียบนิ้วลูกวันทา น้อมบูชา คุณมารดอน ย้อนหลังเมื่อวันก่อนในอุทธรตั้งเก้าเดือน โทสมาแล้วก็เคลื่อน แม่นี่เหมือนจะขาดใจ เจ็บปวดจนร้องไห้กว่าจะได้แต่ละคน อดทนเรื่องกินยา แต่ลำบากยามลูกวอน เมื่อครั้งลูกยังอ่อนถึงยามนอนแม่แกว่งไกว ลงเป แล้วให้กล่อม คุณแม่ย้อนเหนื่อยกว่าใคร ตื่นนอนป้อนนมให้ยามป่วยไข้ ให้ยุกยา ยามลูกร้องแม่ภาวะ ปวดอุรา แสนห่วงใย คอยถนอมอยู่ไม่ไกลจะมีใคร เหมือนแม่นา บางที คือชีรัต ลางสา ทุกเวลา คุณแม่ มีเมตตากรุณา พุททุกคน โอ้คุณด้ว ความรัก นอนบนตักแม่ลายหน หายพ่อ แม่ยอมทนลูกหลายคนเลี้ยงดูมา รำสอนเรื่องภาษา ให้ลูกยา มาก่อนใคร เลี้ยงลูกจนเติบใหญ่แสนห่วงใย กว่าใครเลย พระคุณแม่มีมากมาย ทูตสรรหา มาอ้างเอ่ย หาเทียบและเปรียบเปรยหาใครเลยเหมือนแม่นา รักลูกอย่างจริงแท้ รักของแม่ ยิ่งชีวา ลูกล้วนควรบูชาคุณมารดา ค่าน้ำนม พุทธองค์ทรงดำรัส ท่านทรงตรัสไว้เหมาะสม มารดา ดุจดังพรหมยาทับถมคุณท่านเลย มารดาดุจดังพรหม อย่าทับถมคุณท่านเลย พวกดิฉันขอกราบลา ถึงเวลา สมควรแล้ว ด้วยจิตอันการมี ภารมีอันพึงทำ อำลา ท่านกรรมการ ผู้ จัดงานในวันนี้ ด้วยจิตอันนอบน้อมพร้อมทั้งครู ผู้มีคุณ ลา ทางเทพยดา ทางอินทราผู้สถิต ด้วยจิตใจ อันเลื่อมใส จะลาไปทางวิหาร ที่นี้เป็นสถาน อันเบิกบานวิไลเลิศ ขอลาทุกทุกท่านทางวิมานจะลาไกล ลา ทางเท้าแก่พร้อม ที่มาล้อมฟังสอนล้อม หมดเรื่องสรพันจะลากันไปเสียที ปี หน้าก็ยังมี ฟังอีกทีถ้ามีงาน ขออย่าว่าอย่าติเตียนพวกข้าเรียนไม่ชำนาญ ขออย่าว่าอย่านินทา พวกข้ามา เสียงใหม่นี้ ขอให้พวกข้านี้สวัสดีทุกเมื่อเถิด ขอให้พวกข้านี้ สวัสดีทุกเมื่อเถิด